สวัสดีกับบรรยากาศยามเย็นครับผม ก็ วันนี้ก็มาหาปักเบ็ดอีกแล้ว แต่ว่า วันนี้จะเข้าป่าไปอีก ก็ จะเข้าป่าไปตรงที่เคยมาตัด ตัดฟืนนะฮะ ก็จะเข้าไปลึกนิดหน่อย ติดตามชมครับว่า จะได้ปลาหรือไม่ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจะเริ่ม เข้าไปในป่าละ ตอนแรกว่ามาร์คจะปักเบ็ดในบึงเนี้ย แต่ว่ามันบึงเนี่ยคือ มันขอบขอบมันรก มันมีนกเป็ดน้ำด้วย มีกระแตกระแตวิ่งไปเมื่อกี้ นกเป็ดน้ำ ไปแล้วนู่นบินไปแล้วครับ บรรยากาศดีมากนะตอนเย็นเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปหาที่ปักเบ็ดดีกว่า เดี๋ยวจะมืด วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะฮะ เพิ่งจะมีแดดประมาณสัก บ่ายสามนี่เอง คือในป่าแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์มากครับ ในคลองก็มีปลา ในป่าก็มีกระรอกกระแต มีนก มีหนู ก็ นี่ครับ วิถีชาวบ้าน วิถีบ้านนอก ที่จริงตรงเนี้ยรกมากเลย อันนี้คือ มาร์คมาถาง ถางเพื่อจะเข้าไปตัดฟืนครับ ที่ใช้รถเข็นดันเข้ามาได้ นู่นกระรอก ไม่รู้คนเห็นไหม กระรอก กระรอกที่อยู่บนต้นไม้สูงๆ นู่นนู่นวิ่ง ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่กระแต โอ้โห กระแตเยอะนี่ เดี๋ยวต้องมาทำคลิป ดักกระแต บรรยากาศเย็นมากนะในนี้ ทั้งเย็นทั้งชื้น เพราะฝนเพิ่งตก ลงบึงนี้ก่อนนะ ลงบึงนี้ก่อน ลงสักหลังหนึ่งก่อน เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเขียดนะ จับ เมื่อคลิปที่แล้ว โอเค นี่เป็นแบบนี้ ฝนเพิ่งตกใหม่เป็นเป็นบึงน้ำใหม่ฮะ ก็มาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่เมื่อก่อนเนี่ยเคยมาตกปลาหมอ บ่อยมาก ก็จะปักเอาไว้อย่างนี้ ปักไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปปักตรงนู้นดีกว่า ได้อีกสักหลังหนึ่ง ทุกคนได้ยินเสียงกระแตไหม นี่คือเสียงกระแตนะฮะ เดี๋ยวต้องมีการ ทำคลิปดักกระแต ผมต้องไปหาเหยื่อ วิถีชาวบ้านครับ เป็นวิถีบ้านนอกเขาก็ หากินกันสไตล์นี้แหละครับ ทุกคนได้ยินไหม เดี๋ยวเราไปปักตรงนู้นด้วย ตรงนู้นมีทางน้ำ โอเคปักตรงนี้ก่อน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นอีกหมายหนึ่ง ตรงนู้นเป็นทาง ทางน้ำผ่าน น่าจะมีลุ้นตรงนู้น นี่ครับ ทางนี้เป็นทางน้ำไหล เป็นทางปากท่อ ที่เราเห็นมีปลาหมอละ นู่นครับ กระรอก กระรอก กระรอกโดดไปนู่นละ ตรงนี้เสียงกระแต อันนี้เป็นลูกกระแตนะ ลูกกระแตอายุไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสี่เดือน กระรอก กระรอก ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว นู่นนู่นนู่น อุดมสมบูรณ์มากครับ ป่านี้ โอเค ไปไปหาหมายต่อไป ตรงนี้หมายสวยฮะ แต่ต้องแหวกที่นิดนึง ตรงนี้หมายรก มีป้ายแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า โอเค โอ้ยลื่น เดี๋ยวไปหาหมายต่อไปครับ นี่คือเมื่อก่อนนี้คือรกมากเลยนะฮะ แล้ว เข้ามาบุกเบิกเอา ตรงนี้มีทางเดิน แต่ลงน้ำแล้วรก ตรงนี้หมายสวยครับ นี่เลย โอเคตรงนี้หมายดี มีตัวหรือเปล่า ตัวนี้เหลืออีก เหลืออีกสี่คันนะ เดี๋ยวลองกลับไปที่บึงทางเก่าดีกว่า เพราะว่าทางนู้นไปมัน มันรกแล้วล่ะ เดี๋ยวจะลองลงตรงนี้ ตรงนี้เป็น ทางต่ำ ทางแยก ทางน้ำเปิด โอเคลองตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ เห็นตัวปลาในน้ำเลย มันเป็นทางเดินด้วยเนี่ย ใครเขามาทำทางเดินไว้ อ๋อทางควายครับทุกคน ทางควายเดิน โอเคเดี๋ยววางตรงนี้หนึ่งหลัง เห็นไหม โอเคประมาณนี้ ไป ครบแล้วเก้าหลังครับ เสร็จภารกิจ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ทุกคน กระแตกระแตที่กองไม้ ไปละไปละโอ้กระแตเยอะจริงๆที่นี่ ก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้เช้ามาจะได้ปลาหรือเปล่า ก็ต้องมาลองลุ้นดูครับว่า ของอยู่ในน้ำเนาะ นี่แหละครับมันก็เป็น วิถี การทำมาหากินของ วิถีชนบทวิถีบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเข้าป่าเข้าไร่ อย่างน้อยๆเรามีกับข้าวอยู่แล้วครับถ้าเราหานะธรรมชาติให้อะไรกับเราหลายๆอย่างครับ ทั้งให้ความสบายใจให้อากาศบริสุทธิ์ ให้กับข้าวเรากินด้วย ถ้าเรารักษาธรรมชาติเราดูแลธรรมชาติเดี๋ยวธรรมชาติเขาก็ตอบแทนเรา ด้วยการดูแลเราเหมือนกัน ทุกครั้งที่มาเข้ามาในป่าเนี่ยมามีความสุขมาก แต่ว่าคือเราก็มีงานที่บ้านเราก็จะเข้าป่าบ่อยๆไม่ได้ ทุกครั้งที่ว่างก็จะมาทำคลิปมาอะไรอย่างนี้ ปกติเรามาจะใช้มือมือในการถ่ายในการถือเลยอะ แล้ว ตอนนี้คือ ซื้อสายรัดอกมา มันก็จะติดที่อกมันก็จะสั่นตามภาพที่เดินหน่อยนะครับแต่ว่ามือเราก็ยังทำงานได้เห็นไหมเราก็ยังมีสองมือในการทำงาน แต่ภาพก็จะสั่นๆหน่อย เนี่ยแต่มาร์คมาร์คถางเอาไว้นะ มาร์คถางไว้กับแม่ตอนแรกตรงนี้เป็นป่า ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆจะรู้ว่าตรงนี้เป็นป่า ป่าทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนู้นเหลือเหลือตรงนู้นอีกเกาะเดียว คือตรงเนี้ยมาร์คจะเอามาไว้สำหรับปลูกผัก ถ้าใครได้ติดตามได้ดูคลิปก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยป่าเยอะมาก คือมีแค่ทางเดินตรงเนี้ย มีแค่ทางเดินเนี่ยแค่นี้เอง มาทำในป่าเนี่ยมันก็ดีนะฮะอยู่กับบ้านไก่กวนมั่งอะไรกวนมั่ง แต่เรามาอยู่อย่างเงี้ยสบายใจ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูหรือเปล่านะฮะ แต่มาร์คชอบ ชอบกับบรรยากาศแบบนี้ อย่างน้อยมีคนดู ก็ดีใจ ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไร แต่แค่มาร์คมานำเสนอว่า วิถีคำว่าบ้านนอก วิถีคำว่าชาวไร่ชาวนา มันมีอะไรดีกว่านั้นเยอะครับ โอเค เดี๋ยว มาลุ้นดูกันว่าพรุ่งนี้จะได้ปลากี่ตัว จะได้หรือเปล่า ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ก่อนที่เราไปดูวันพรุ่งนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกัน มาร์คจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป จะได้มีกำลังใจในการทำ อะไรหลายอย่างมาให้ทุกคนได้ดู ครับ ก็ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดียามเช้าครับผม ก็ เมื่อวานได้ปักเบ็ดเอาไว้ วันนี้ก็จะมายามปลา ฝนตกทั้งคืนเลยครับ คือบรรยากาศหนาวมากตอนนี้ บรรยากาศยามเช้า มันก็ไม่เช้าแล้วนี่ก็เริ่มสายละ หกโมงกว่าๆแล้วครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูที่หมายกันเลย เรามาลุ้นหมายแรกกันครับ ปักไว้กี่คันนะฝั่งนู้นสาม ตรงนี้อีก สอง สาม ตรงนี้หกหลัง เดี๋ยวไปเอามาจากฝั่งนู้นก่อน อันนี้ไม่ติด เขียดยัง เขียดโดนคาบไปแล้ว แต่ไม่ไม่ติด เอ้า ทำไมมันกระเด็นขึ้นมาข้างบนอย่างนี้หมดเลย เหยื่อขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่าปลากินแล้วมันดีด ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคันเบ็ดดีดขึ้นมาข้างบนหมดเลยครับ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปดูฝั่งนู้น ปลากินทุกไม้เลยเนี่ย แต่ว่ามันไม่ติดอ่ะ อึ๊บ ดูสภาพทุกคน ดูเขียด แสดงว่าปลางับแต่ขา ปลางับแต่ขาแสดงว่ามีมีตัว เดี๋ยวต้องมาปักเป็นแบบเบ็ดจม เนี่ยปลางับหมดเลย โอ้อันนี้กระเด็นขึ้นมาบนนี่เลย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ เบ็ดดีดขึ้นมาข้างบนเหมือนกัน โห ไม่ได้ปลาอะไรซะมั่งเนี่ย ห้าคันแล้ว เนี่ยอันนี้ดีดขึ้นมาข้างบนเลย โอ้เขียดยังเป็นอยู่เลยครับทุกคน แสดงมันหนีตั้งแต่เมื่อคืน เนี่ยเขียดยังเป็นอยู่เลยครับนี่ แสดงว่ามีตัวงับ ปล่อย เจ็ดแล้วทุกคน เจ็ดหลังแล้วยังไม่ได้ปลาเลย เหลืออีกสองหลัง อันนี้ก็ เบ็ดขยื่นอะ ไม่ติดแล้วมั้ง เขียดยังอยู่ อ้าวทุกคนได้ปลาครับ ได้ปลาเห็นเขียดยังอยู่คิดว่า คิดว่าไม่ได้ซะแล้ว อ่ายังดียังดี นู่นนู่นนู่นมีตัวนึงตรงว่าฟองขึ้น โอเคได้หนึ่งตัวแล้ว ยังดียังดี คิดว่าจะไม่ได้ปลาซะแล้ว ตัวก็อ้วนนี่ฮะ อ้วนตุบเลย นี่ อ้วนตุบเลยครับ โอเคไปเล็กหลังหนึ่ง ไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ย เบ็ดตึงครับวันนี้ ติดไม้หรือเปล่า นี่ครับ ถ้ามันกัดไปแล้วมันก็จะตัวก็จะยืดแบบนี้ คือกัดไปแต่ขา ไม่เป็นไร ได้หนึ่งตัวครับ ยังดี โอเคครับก็ได้หนึ่งตัว เบ็ดเก้าหลัง ที่จริงมันกินทุกไม้เลยนะ มีไม้เดียวที่เขียดมันเด้งขึ้นมาข้างบน แล้วเขียดมันยังไม่ตาย มันกัดเหมือนกับว่ากัดไปแต่ขาครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาหาปักใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกัน นี่ตัวใหญ่เลย ก็ได้นะประมาณ สองสาม ขีด แค่นี้ก็ได้กับข้าวแล้วครับ ปรับกล้องขึ้นมา นี่ครับ ตัวใหญ่นะ ปลานาครับ ปลานา แต่หัวใหญ่ไปนิดนึง โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม็กซ์ด้วยละกันว่าคลิปหน้าแม็กจะทำอะไร หรือจะปักเบ็ดเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ลองติดตามชมครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ